ทรูมทรูมไฮกำลังจะมีการเลือกราชินีของโรงเรียน สาวๆทุกคนก็อยากจะเป็นผู้ชนะกันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครอยากจะชนะมากไปกว่าแคโรไลน์แล้วล่ะ เธอเป็นสาวที่ร่ำรวยที่สุดของโรงเรียน แล้วเธอก็ลงชื่อเป็นคนแรกเลย และนี่คือมีอา เธอไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยหรอก แล้วก็ไม่ได้โด่งดังด้วย แต่เธอคิดว่าเธอก็ควรจะลงสมัครกับการประกวดนี้ด้วย เธอก็เลยลงชื่อไปเหมือนกัน เธอคงจะได้สมัครแล้วนะ ถ้าปากกาของเธอมันใช้ได้น่ะ สงสัยเธอต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สักหน่อยแล้ว เยี่ยมไปเลยล่ะ แบบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ จิมเขาลืมข้าวกล่องไว้ที่บ้านน่ะ เขาเลยขอให้มีอาช่วยหน่อย แล้วเธอก็ใจดีมากเลย เธอยินดีที่จะแบ่งปันให้คนอื่นเสมอ ถึงแม้ว่าเธอจะมีอาหารเพียงน้อยนิดก็ตาม แต่จิมก็ไม่อยากจะติดหนี้เธอหรอกนะ เดี๋ยวเขาจะโหวตให้เธอเอง ในการประกวดน่ะ แคโรไลน์เธอไม่ happy กับเรื่องนี้เลยล่ะ ถ้าเธออยากให้ทุกคนโหวตให้เธอ เธอคงต้องใช้แผนที่เจ้าเล่ห์สักหน่อย เธอจะทำอะไรอะเหรอ เธอก็จะเอาผลโหวตจากทุกคนมา โดยการเตรียมบุฟเฟ่ฟรีๆให้กับทุกคนเลยไงล่ะ
Please.
มีอาห้ามยอมแพ้เลยนะ
Mm.
ไม่งั้นเธอต้องเสียผลโหวตไปแน่เลย
Hmm? Mm-mm.
อาหารไม่ได้เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณได้ผลโหวตหรอกนะ มีอาช่วยทำโพยข้อสอบให้เพื่อนของเธอด้วย เขาจะได้ผ่านการสอบไง นิกไม่ลืมความใจดีของเธอแน่นอน มีอีกอันนึงแล้วเหรอเนี่ย มีเงินอยู่ข้างในนี้ด้วยเหรอ นี่เป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดเลย แคโรไลน์เธอไม่สนใจเรื่องความใจดีอะไรหรอกนะ เธอติดสินบนพวกเขาไปเลย และดูเหมือนว่านิกจะชอบมาก ใครเป็นคนส่งอันนี้มานะ นี่มันเอฟงั้นเหรอ ต้องเป็นอาจารย์แน่เลย
What?
นิก คราวหลังนายก็น่าจะตั้งใจเรียนหน่อยนะ แคมเปญของแคโรไลน์ช่างน่าตื่นเต้นสุดๆ ใครที่โหวตให้ฉัน เอาเงินไปเลย แคโรไลน์เธอจะไม่ใช้ไอเดียอื่นเลยหรือไงเนี่ย แบบนี้เธอต้องชนะแน่เลยอะ มีอาคงจะลำบากแล้วล่ะ ถ้าเธออยากจะชนะงานนี้ เธอคงจะต้องมีไอเดียใหม่ๆสักหน่อยแล้ว พวกเราต้องการแป้งขนมปังขิงแบบนี้ รีดให้มันแบนๆ ตัดออกมาให้เป็นรูปสวยงาม เอาไปอบ สิบ นาทีที่อุณหภูมิ สามร้อยสี่สิบ องศา เติมสีให้คุกกี้ด้วยไอซิ่งสีเขียวแบบนี้ เรียบร้อยแล้วล่ะ มีอาเธอคงไม่มีเงินมาซื้อผลโหวต แต่เธอก็สามารถทำให้ทุกคนอิ่มได้ โดยคุกกี้ที่เธอทำเองไงล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วย คุกกี้เนี่ยอร่อยมากเลย แคโรไลน์ต้องการจะซื้อคุกกี้ให้หมดเลย
Okay.
แต่มันสายไปแล้วล่ะ ตอนนี้คงเหลือแค่เศษคุกกี้แล้วมั้ง คุณไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ด้วยเงินหรอกนะ แคโรไลน์มีล็อกเกอร์ที่ไฮเทคที่สุดในโรงเรียนนี้เลย แล้วเธอก็เป็นคนเดียวที่จะสามารถเปิดมันได้ ก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าตู้ล็อกเกอร์ของเธอมันพิเศษมากไงล่ะ ถ้าเธอลืมอะไรไว้ที่บ้าน เธอก็สามารถขอให้บอดี้การ์ดของเธอช่วยได้ ตู้ล็อกเกอร์นี้มีอุโมงค์
Stop it.
ไปถึงที่คฤหาสน์ของเธอเลย แคโรไลน์ไม่ต้องขนอะไรมาที่โรงเรียนเลยนะ ต้องขอบคุณตู้ล็อกเกอร์ตู้นี้ คุณบอดี้การ์ดก็แค่ต้องไปเอาของที่เธอต้องการ
Thank you.
แล้วเธอก็ได้รับเงินไป แต่อย่าปิดประตูตู้ล็อกเกอร์ซะก่อนนะ เพราะว่ามีคนคนเดียวเท่านั้นแหละที่สามารถเปิดตู้ล็อกเกอร์ตู้นี้ได้ นั่นก็คือแคโรไลน์ไงล่ะ สงสัยคุณบอดี้การ์ดต้องนั่งแท็กซี่แล้วมั้ง สำหรับมีอาตู้ล็อกเกอร์ของเธอไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น แล้วเธอก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องเก็บไว้ด้วย อย่างน้อยตู้ล็อกเกอร์ของเธอก็มีระบบ Touch ไอ ดี นะ แค่แตะนิดเดียวมันก็เปิดได้แล้ว
Yeah.
แต่ระบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน เพราะว่าประตูปิดไม่ค่อยได้อะแต่มีอาสามารถใช้แม่เหล็กแบบนี้ช่วยจัดการได้ ดูเหมือนว่ามันจะแข็งแรงเกินไปนะ เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยล่ะ พวกอาจารย์เขาก็ต้องโหวตเหมือนกัน มีอาเธอมีโอกาสได้ช่วยคุณไมค์แล้วล่ะ เอากระดาษโฟมมาสองสีแบบนี้ ตัดให้เป็นรูปวงกลมและรูปตัว เอ จากนั้นติดมันเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดมันเข้ากับแหวนให้เรียบร้อย แบบนี้แหวนวงนี้ต้องมีประโยชน์มากแน่นอน มีอาพร้อมจะให้คุณไมค์แล้วล่ะ
Yeah.
Hmm.
เขาชอบมากเลยด้วย นี่เป็นของขวัญที่เจ๋งมากเลยล่ะมีอา
Thanks.
แคโรไลน์กำลังเตรียมตัวสำหรับการประกวดอยู่ เธอคิดว่าราชินีของโรงเรียนก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเลยเนาะ
Thanks.
เธอก็เลยไปเตรียมถ่ายรูปไว้สักหน่อย หลังจากที่เธอชนะ เธอจะได้แขวนรูปพวกนี้ไว้ให้ทั่วโรงเรียนเลยไงล่ะ แต่ดูเหมือนว่าแก้มป่องๆของเธอจะทำให้แผนของเธอพังหมด
Oh.
มันเป็นเพราะเธอเพิ่งไปถอนฟันคุดมาน่ะ แคโรไลน์ก็โชคดีแล้วล่ะ ที่เธอสามารถถอนมันออกมาได้อย่างง่ายดาย
No. No. Oh my god.
เพราะว่าฟันเนี้ยมันใหญ่มากเลย แบบนี้ต้องเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆ
Hmm.
สำหรับตลาดมืดของนางฟ้าฟันน้ำนมแน่เลย คุณคิดว่าคุณหมอฟันเขาจะทำอะไรหรอ ใช่แล้วล่ะ เขาจะเอาฟันนี้ไปขายให้นางฟ้าฟันน้ำนมไง
Wow.
มีอาเธอก็อยากได้รูปแบบนั้นเหมือนกัน แต่เธอไม่เคยรู้เลยหรือว่าคุณช่างภาพเขาไม่ทำงานให้เธอฟรีๆหรอกนะ
No.
มีอาเธอคงต้องใช้แผนอื่นแล้วล่ะ เธอก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปในวิชาศิลปะ รูปวาดแบบนี้เจ๋งกว่ารูปถ่ายเยอะเลย แน่นอน แบบนี้แหละโอแฟชั่นสุดๆ แต่อย่างน้อยมันก็ฟรีแหละ แต่ไม่ใช่ว่ารูปทุกรูปจะออกมาดูดีนะ แต่หนึ่งในรูปนี้นั้นก็ทำให้มีอาเกิดไอเดีย
Oh.
เธอต้องมีตุ้มหูด้วย
Oh.
เอาพลาสติกมาแบบนี้ จากนั้นตัดมันออกให้เป็นสี่เหลี่ยม เอาเพชรวิบวับมาด้วย ทายาทาเล็บ ยู วี ลงไป จากนั้นก็แปะบล็อกลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็เอามันไปอบด้วยโคมไฟ ยู วี แปะตุ้มหูไว้ที่ด้านหนึ่งของมัน แค่นี้ตุ้มหูก็เรียบร้อยแล้ว ตุ้มหูนี้ทำให้มีอาดูดีสุดๆเลย
Thank you.
ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจนะจ๊ะ
Bye.
มาพบกับผู้เข้าแข่งขันของพวกเรากันเลยดีกว่า เดี๋ยวมีอาจะเริ่มก่อนเอง เธอสอนวิธีการทำการบ้านให้เพื่อนๆทุกคนด้วย น่าประทับใจสุดๆ แต่อาจารย์เขาไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ การนำเสนอของมีอามันก็ดีอยู่หรอกนะ
Oh. <laughs>
แล้วเธอก็ มั่นใจมากเลยด้วย
Oh, yeah.
Thank you.
แต่อย่าลืมแคโรไลน์ไปเลยล่ะ เธอก็เตรียมการนำเสนอมาเหมือนกัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน และแน่นอนมันออกมาดูดีมากเลย มันมีช่วงเวลาให้ร่วมสนุกด้วย ตอนนี้มีเงินปลิวว่อนออกมาเต็มห้องเลยล่ะ ว้าว นี่มันน่าตื่นเต้นสุดๆ มีอาเอากระจกสุดโปรดของเธอมาด้วย นี่มันเป็นของนำโชคของเธออะ
Oh.
ทุกครั้งที่เธอใส่มันไว้ในกระเป๋า
<laughs>
ทุกคนก็หันมาสนใจเธอกันหมดเลย แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้มีอาจะได้รู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วกระจกต่างหากที่ได้รับความสนใจของทุกคน ไม่มีใครละสายตาจากมันได้เลยล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงตัวเองกันมากเลย มีอาเธอประดิษฐ์ของพวกนี้ได้เก่งจริงๆเลยนะ การออกกำลังกายมันดีสำหรับคุณมากเลยล่ะ แต่บางครั้งมันก็ทำให้ตัวของคุณสกปรกได้เหมือนกัน สิ่งที่ดีที่สุดหลังจากการออกกำลังกายนั่นก็คือการได้อาบน้ำแบบนี้ไง สำหรับแคโรไลน์แล้ว แน่นอนการอาบน้ำของเธอต้องพิเศษสุดๆเลย เธออาบน้ำที่สกัดมาจากเงิน นี่แหละความลับของเธอ หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จทุกคนต่างก็สนใจเธอกันหมด เพราะว่าผมของเธอนั้นมีเงินปลิวว่อนออกมาด้วยล่ะ แต่สำหรับมีอาแล้ว หลังจากการออกกำลังกาย มันคงจะโชคดีมากเลย ถ้าเธอได้อาบน้ำน่ะ ไม่รู้ว่าน้ำที่บ้านของเธอจะยังไหลอยู่หรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมีสิวเม็ดใหญ่มากเลยอะหวังว่าการอาบน้ำจะช่วยได้ อิวนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมน้ำมันสกปรกแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันอาจจะดีสำหรับเธอก็ได้ เธอโชคดีมากเลยล่ะ ตอนนี้เธอก็มีผิวสวยๆสำหรับการประกวดแล้ว ตอนนี้พวกเราจะได้รู้กันแล้วเลยว่าใครจะได้รับตำแหน่งนี้ไป ผลโหวตแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาโหวตให้แคโรไลน์กันน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีคนโหวตให้กับคุณเบนจามินแฟรงคลินด้วยหรอ แคโรไลน์ต้องโกงแน่ๆ เธอซื้อผลโหวตใช่ไหม แต่ในโหลก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งอยู่นะ แล้วราชินีของโรงเรียนเราก็คือมีอา คุณคิดว่าการต่อสู้ของแคโรไลน์และมีอาเป็นยังไงบ้าง คุณชอบใครมากกว่ากันหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick